อีกอันหนึ่งที่ทางการแพทย์ใช้ AI ช่วงนี้ก็คือเอามาออกแบบยาปฏิชีวนะ
เอาไว้ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย
กลุ่มยาล่าสุดที่เขาค้นพบเนี่ย ปี 1986 อะ
เฮ้ยมันนานขนาดนั้นเลยเหรอ
นานมาก
จะ40ปีประมาณนั้น
จะ 40 ปีแล้ว แล้วตั้งแต่นั้นมาคือเป็นเขาเรียกว่าเป็นช่วงหุบเหวแห่งการค้นไม่พบ
การค้นไม่พบ
คือ <coughs> มันไม่รู้คือเราพยายามจะหาแล้วหาอีกว่าจะเอายาอะไรมาต้านแบคทีเรียดีวะ
ค้นแต่ไม่พบ ค้นค้นแต่ไม่พบ
เออ
เธอค้นแต่ไม่พบ
ก็เลยมีการเอา AI มาใช้เหมือนกัน ความก้าวหน้าล่าสุดก็คือว่าไอ้ตัวนี้ชื่อ Synth the Mo แปลว่า Synth ก็คือไปสังเคราะห์โมเลกุลมา ชื่อย่อของน้องคือน้อง Synth the Mo
ฟังดูเหมือน Voldemort เหมือนกันเนาะไอ้ตัวร้ายใน Harry Potter เนี่ยเออ
เออ ก็บอกว่า ให้การบ้านน้องไป ไปศึกษาไอ้นี่มาข้อมูลสารเคมีตัวยาอะไรทั้งหลายว่ามันมีหน้าตาสูตรเคมียังไง
อือฮึ
มีรูปร่างโมเลกุลยังไง แล้วออกฤทธิ์ยังไง ไปอ่านมาเลย มันก็แบบว่ารีบสะพายเป้แบบกลับบ้านเปิดตำรานั่งแบบมีโคมไฟส่องแล้วก็
แล้วก็เปิดยูทูบเพลงLo-Fi Girl
Lo-fi ฟัง Lo-fi ไป
อืมๆ
นะ คือน้องอ่ะคล้ายๆกับพวกไอ้ Midjourney อะไรพวกเนี้ย
อือฮึ
คือบ
Prompt เอา
อกว่าให้ generative AI เขาเรียกคือ AI ที่สร้างของใหม่ขึ้นมาได้ ของที่ไม่เคยมีมาก่อน บอกว่าหลังจากเรียนรู้แล้วเนี่ยว่าสารเคมีต่างๆ มันมีฤทธิ์ยังไงแล้วหน้าตาเป็นไง ลองสร้างสารเคมีใหม่ๆขึ้นมาเท่าที่ในจักรวาลนี้มันจะมีได้สิ
โอ้โฮ
น้องออกแบบมาให้ทั้งหมด 30,000 ล้านตัว ภายในเวลา 9 ชั่วโมง
<laughs>
แล้วให้โจทย์ต่อบอกว่าฟิลเตอร์ให้หน่อย
อ้อ
เอาเฉพาะตัวที่น่าจะมีฤทธิ์ต้านแบคทีเรียได้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บออกมาได้อีกกลายเป็น 20,000 กว่าตัว เอาที่สังเคราะห์ง่ายด้วย ปุ๊บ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 ออกมาได้มาอีก 70 ตัว
อุ๊ยลดลงมาเยอะเลย
เขาเอาไอ้ 70 ตัวเนี้ยไปสังเคราะห์จริงขึ้นมา ปรากฏว่าลดลงมาอีกก็เหลือ 58 ตัวที่สังเคราะห์ได้จริง
อะฮะ เออๆ
เอาไปทดสอบจริงกับแบคทีเรียจริง
เออๆ เออๆ
เจอว่าในนั้นมีประมาณ 6 ตัวที่เป็นยาปฏิชีวนะตัวใหม่เลยไม่เคยมีใครค้นพบมาก่อน จาก 6 ตัวนี้ตัดออกไปอีก 4 ตัวเพราะว่าละลายน้ำยากเกิน
อ๋อ
เหลืออีก 2 ตัวที่แบบแคนดิเดต เอา 2 ตัวเนี้ยที่ผ่านมาถึงรอบสุดท้ายเนี่ยไปทดสอบความปลอดภัยในหนู หนูปลอดภัย ไอเชื้อประเภทที่แบบติดเชื้อในปอด
อาๆๆ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบสมองอักเสบ ติดเชื้อในกระแสเลือด เชื้อพวกนี้แหละ โดนในตัวนี้ปราบได้
โอ้โฮแล้วยังไงเนี่ยก็คือว่าพอใช้ในหนูได้ผลก็คือคงจะต้องทดสอบในสัตว์ที่ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆ
ใช่ก็คือตาม step มาเรื่อยๆ แต่ประเด็นหลักๆก็คือว่ามันทำงานที่จริงๆนักวิจัยก็ทำอยู่แล้วอะแต่มันรวบรัดเวลาวิจัยหลายสิบปีให้เหลือแค่วันเดียวอะ
เออ อืม ซุปเปอร์คอมพิวเตอร์
เนี่ยแหละเนี่ยแหละนะฮะก็ไม่แน่เราอาจจะแก่ทันในยุคที่ว่า AI มันสุกงอม
อืม
แล้วผลผลิตต่างๆที่มันช่วยเราดีไซน์ช่วยออกแบบทั้งหลายเนี่ยเราจะได้ใช้กันในชีวิตนี้อย่างเงี้ย
ใช่ๆ
เออ
แต่เราไม่ได้อยากเอามาใช้ในเรื่องของร่างกายเราอย่างเดียวด้วยล่ะเราอยากให้มันช่วยคิดวิธีทำยังไงอย่างที่บอกว่าไม่ให้
อืม
global warming เกินไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เอออยากให้คิดหาแบบวิธีการเหล่านี้ด้วยน่ะ
นะฮะนะฮะ
อืม
ฝากน้องๆหนูๆที่เรียนกันด้านนี้ก็แบบอนาคตมันเป็นไปได้มากมายเหลือเกินนะฮะ